สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Lee Sin นะครับ โคม่า โคม่าสีแดง ผมเพิ่งไปแลกมาด้วย ดูดิ ผมว่า โหสวยอะสวยกว่าทุกสีอะจริง ดูดูดู เนี่ย โอ้ยังเฟี้ยวอะ สีแบบเข้มอะ แลกมาสามร้อย เท่เท่ผมว่า ต้องลองแลกมาเล่นดู ดูมาแล้ว โคม่าทุกสี ว่าสู้สีนี้ไม่ได้ เวลาใช้ skill อะเป็นสีฟ้าด้วย แล้วมันก็แบบตัดกับสีแดงอะ สวย ต้องรอดูตอนตอนตอนใช้ skill เนี่ยนะ สีฟ้าแบบ ปนสีแดงอะคูอย่างเท่อะ เฟี้ยวเกินโคม่านี้ มา จังหวะนี้ผมก็จะฟาร์มไปก่อนครับ กลางก็บวกกันไปแล้ว เลือดลดกัน เขาน่าจะฟาร์มเลสอยู่อะคลาสสิกอะ ไม่เอาเหรอ มาดิ ไม่ได้ไม่ได้ เอาไหม ต้องได้อะไรครับจังหวะนี้ โยเนะไอ้ไม่ใช่โยเนะดิ เซตแฟดอีกไหน ฟาร์มบูเสร็จผมก็จะเอากบ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นบนเลย จังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ บนน่าจะแก๊งง่ายอยู่เพราะว่าเป็นแจ็คอะแจ็คมี stun มามา รอก่อนนะ แป๊บนึงแป๊บนึง มา go สวย ไหนซื่อเฮ้ยคลาสสิกหลัง โอ้ตัวอะไรเนี่ย เออเพราะว่าคลิปเราเยอะด้วย ผมเข้ากลางรอบหนึ่งเลย มาจังหวะนี้ ใช้เขาใช้ skill สองไหม ไม่ใช้ด้วย โอเคโดนผมก็ไม่เข้าหรอก อยู่ว่า ผมได้ปูสองฝั่งด้วยคุ้ม ดาเลียสอยู่บน ไอ้ได้ปู เข้ามาไหมนะ ไม่เข้าด้วย จังหวะนี้ผมก็ต้องฟาร์มไปก่อนครับ สวย โอเค โอเค เอาได้นะ ถ้าเข้ามา ไม่มา ผมต้องตี ต้องรีบตีก่อน เข้ามา เข้ามา คันซิกอยู่ตรงนี้ โอเค แฟด ฮู้วู้ว้าว <laughs> น่าจะไม่อยู่แล้วมั้ง มามามา บอกรอเลยบอกรอเลย โอเคถอยเขาเสียหมดทุกอย่างแล้ว แฟดโกด เอาได้เอาได้เอาได้ได้ สวย ลืมลืมลืม คาซีแกงล่าง จังหวะนี้ผมก็ฟาร์มไปก่อน ผมการกลางให้ อติสี่วิ น่าจะทันอยู่ มามา ใช้ skill สองไปแล้วด้วย มาดิครับ <laughs> มาดิครับ เออนามิ โอเค ที่บอกนะว่าสลับเลนกันอะดาเลียสอะ มาไหนมาไหน ผมมีสมัยอยู่ สวย โอ้เยอะเกินโอเคได้มังกรไฟ โอเค เอาโดนด้วยครับ อะไรอะไร เดี๋ยวจุกเหรอ ผมว่าจะไม่ใช้อันตีซะแล้ว แต่ไม่ใช้ก็ตายน่าจะตายอะผมว่า ได้ได้ได้ มีสมัยอยู่ผมปล่อยบนเลยก็ได้นะ คัดเชือกอยู่บน ลิฟจุก ปล่อยมันอะ ไม่ได้แล้ว อ้าวได้ วัด มามามารีบปล่อยเลย อ้าวเรียบร้อยดีครับ โอ้ไม่โดนด้วย ไม่ทัน ได้แล้วหนึ่งป้อม สวยงาม เรลเลสต่อ แบ็คคิเวอร์ไปเลยครับจังหวะนี้ พัดเช็คอยู่เลสเหรอ โอเคที่หลังหลัง ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปก่อน อ้าวได้ด้วย สวยงาม เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ ไม่มีเลสด้วย ผมฟาร์มก่อนเลยแล้วกัน รู้สึกว่าของจะตามแล้ว มีอันตีนะแจ็คดันบนเลยก็ได้แต่ผมซ้อน เซต โอ้โดน เอ ดี ซี ใครแบบ ได้ได้ได้ เออ สวย ไหนซื้อ ตายไหมน่ะ โอ้ยรอดด้วย ทับซิกยังไม่เกิด เอ่อ ดาเลียสกลับยังเนี่ย ไม่กลับซะด้วย อ้าว โดนอีก ไต่ซื้อ แฟดไปโดน skill หนึ่งพอดีเลยครับ ได้แบ็คคัฟเวอร์ละ เคเวอร์ มังกร สมัยผมสามสิบกว่าวินะ สวย เอ ดี ซี แบก มาก่อนเลยก็ได้ บอดดิฟด้วย สวย เซ็ตไม่กล้าแล้วมั้งเนี่ย ตีแรงจัดเลยอะ เอ ดี ซี เอาเปล่าดาเลียสมามาผมยังตีอยู่ อะไรเนี่ย สวย เอาเรื่องอ่ะ ดาเลียสกอร์ดิเกอร์ กลับก่อน จะออกเป็น เพดแดนแล้วกัน ขอดูเลือดหน่อย น่าจะมีเลส เอาไม่มีด้วย อติผมอีกสามสิบกว่าวิ เกมนี้ประมาทไม่ได้เนี่ย ว่าเซตเขาก็เกิดอยู่ แจ็คลงนะครับจังหวะนี้คามาไลโยเนะ คิดเอาจริงเหรอคามาไลโยเนะเนี่ย เฮ้ย เตะไม่โดนคลาสสิก ไปละ อ้าวเอาดิครับ เอาดิครับ ไหนซื่อ เมื่อกี้อีสิกมุก อีเสกมุก เตะไม่โดนคลาสสิก เกมนี้รู้สึกว่า skill หนึ่งพลาดบ่อยแฮะ skill ว่า ไปผมดันบนกัน พี ดี ซี เอาเรื่อง ก็อดไลท์แล้วนะ ก็อย่าลืม เอาไปแลกโคม่านี้กันนะครับ สวย ยอดผมนี่แบบโคตรชอบเลยโคม่าเนี้ย ตอนนี้เล่นนี่เล่นแต่โคม่าเนี้ยอย่างเดียวเลย มันสวยอะ เวลาใช้ skill อะ เป็นสีฟ้าตัดกับสีสีแดง ใจเย็น จบเลยก็ได้นะผมว่า มามา เฮ้ย ที่ที่ เขากดยอมแล้ว